อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
วิกเตอร์โอซิเมนเนื้อหอม แป๊ะแชร์ สนคว้าเสริมหอก วิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลียังเนื้อหอมฟุ้ง ล่าสุด แป๊ะแชร์แสดงความสนใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทีมแล้ว โอซิเมนระเบิดผลงานให้นาโปลีได้อย่างร้อนแรง ยิงไปแล้ว สิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบสอง นัดในศึกกัลโช่เซเรียอา จนทำให้ทีมดังอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีและอาร์เซนอลจ้องจะตะครุบตัวไปเสริมคมหลังจบฤดูกาลนี้ กระทั่งล่าสุด นิโคโล ชิราเหยี่ยวข่าวคนดังชาวอิตาเลียนรายงานว่า นอกจากทั้งสามทีมที่กล่าวมาแล้วนั้น ยังมีปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยากได้โอซิเมนไปช่วยงานเคลียร์เอ็มบัปเป้ที่สังเวียนปาร์คเดอแพรงเช่นกัน หลังจากเนย์มาร์และเลียโนเลเมสซี่ส่อแววจะอำลาทีมในซัมเมอร์ นอกจากนี้หลุยส์คัมโปสผู้อำนวยการกีฬาของ PSG ซึ่งเคยร่วมงานกับโอซิเมนมาแล้วสมัยที่เจ้าตัวยังค้าแข่งกับริว ก็ยังมองว่าหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ ซึ่งถูกประเมินค่าตัวไว้สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านปอนด์นั้น ยังมองว่ากองหน้าทีมชาติไนจีเรียจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของทีมดังแห่งกรุงปารีสอีกด้วย ซาราเบียเล่าบรรยากาศห้องแต่งตัวของ PSG พาโบซาราเบียกองกลางของวูฟแฮมป์ตันเล่าย้อนถึงบรรยากาศห้องแต่งตัวตอนที่เขายังค้าแข้งอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ดาวเตะสเปนย้ายจาก PSG มาอยู่กับวูฟเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าชอบบรรยากาศภายในทีม ต่างจากตอนที่อยู่กับยักษ์ใหญ่ลีกเอิงที่รู้สึกอึดอัด มันมหัศจรรย์มากเลยนะที่ได้เล่นกับเมสซี่ เอ็มบัปเป้และเนย์มาร์เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แต่สำหรับผมสิ่งสำคัญสุดคือการรู้สึกว่ามีความสำคัญในทีม ผมชอบอยู่กับทีมที่รู้สึกว่ามีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นส่วนหนึ่งของทีมและเป็นครอบครัว มากกว่าแค่ได้เป็นของสะสมของใครคนใดคนหนึ่ง บาร์ซ่าเซ็งศาลกลับคำตัดสิน กาบี้ลงทะเบียนชุดใหญ่เป็นโมฆะ สื่อสเปนระบุศาลพาณิชย์ประจำนครบาร์เซโลนายกเลิกคำสั่งที่เคยอนุญาตให้บาร์เซโลนาลงทะเบียนกาบี้เป็นหนึ่งในนักเตะชุดใหญ่ได้ทำให้ส่อแววเสียนักเตะฟรีๆซัมเมอร์นี้ เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาบาร์เซโลนาพยายามที่จะลงทะเบียนกาบี้ให้มีสถานะเปลี่ยนจากการเป็นแค่ระดับอะคาเดมี่มาเป็นนักเตะระดับชุดใหญ่ ซึ่งหากทำอย่างนั้นได้ มันจะทำให้พวกเขาสามารถลงทะเบียนสัญญาฉบับใหม่ ในรายจ่ายเรื่องค่าเหนื่อยโดยรวมได้ ซึ่งจะส่งผลดีกับสภาพการเงินของสโมสรไปในตัว โดยเดิมทีพวกเขาให้กาบี้เซ็นสัญญาเยาวชนยาวกับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงช่วงเดือนกันยาปีก่อนแล้ว อย่างไรก็ตาม ลาลิก้ากลับปฏิเสธคำขอร้องดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่ากาบี้ไม่เข้าข่ายที่จะสามารถลงทะเบียนเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ได้ ซึ่งมันก็ทำให้บาร์เซโลนายื่นอุทธรณ์เรื่องนี้กับศาลพาณิชย์ และเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ศาลก็เคยตัดสินให้บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายชนะคดี จนทำให้พวกเขาสามารถลงทะเบียนกับกาบี้เป็นแข้งในระดับทีมชุดใหญ่ได้ ล่าสุดเลเดโบสื่อประเทศสเปนออกมารายงานว่า ลาลิก้ายื่นอุทธรณ์คำตัดสินดังกล่าว ล่าสุดศาลพาณิชย์ประจำนครบาร์เซโลนากลับคำตัดสินให้ลงทะเบียนกลายเป็นโมฆะ สาเหตุเป็นเพราะบาร์เซโลนายื่นเอกสารไม่ทันเส้นตายที่กำหนดเอาไว้ ทำให้บาร์ซ่าต้องรอจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้ กว่าจะลงทะเบียนให้เขาเป็นนักเตะในทีมชุดใหญ่ได้ และหากจนถึงตอนนั้นแล้ว สัญญาแบบนักเตะอาชีพของเขายังเป็นโมฆะอีก มันทำให้แข้งวัย สิบแปด ปี สามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัว เพราะมันจะเท่ากับว่าเขาไม่มีสัญญาอย่างเป็นทางการกับบาร์เซโลนาอีกต่อไป ปัจจุบันบาร์เซโลนาจะต้องจัดรายจ่ายให้ได้ สองร้อย ล้านยูโร หากสามารถทำการเสริมทัพ หรือลงทะเบียนนักเตะให้อยู่ในทีมชุดใหญ่ได้ อย่างไรก็ตามเรเลโบเสริมว่าบาร์เซโลนาตัดสินใจที่จะยื่นอุทธรณ์คำตัดสินล่าสุดของศาลพาณิชย์ประจำนครบาร์เซโลนาแล้วเช่นกัน มาแล้วเสื้อแข่งทีมชาติอาร์เจนตินาเวอร์ชั่นฉลองแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ฟุตบอลโลกกับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ของอาร์เจนตินาในปี สองพันยี่สิบสอง มันคือสุดยอดสุดความประทับใจที่ถูกเขียนเอาไว้ให้กับเลโอเนลเมสซี่และพลพรรคฟ้าขาว ซึ่งกลายเป็นความ perfect ในโลกของฟุตบอล อาร์เจนผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปครองได้อย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกับเป็นแชมป์โลกสมัยที่สาม หลังจากก่อนหน้านี้เคยครองมาแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก